ว่าได้รับผลกระทบกันเป็นทอดๆนะคะสำหรับชุมชนที่อยู่ติดลุ่มน้ำชี หรือถ้าจะพูดให้เห็นภาพนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของโดมิโนล้มนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมวลน้ำจากลุ่มน้ำชีตอนบนในพื้นที่ของจังหวัดชัยภูมิก็เข้าสู่เขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่นตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วค่ะ อย่างจุดที่ดิฉันอยู่ในขณะนี้ค่ะ บ้านท่าพระเนานะคะ อีกจุดหนึ่งที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำชี ตอนนี้ได้รับผลกระทบนะคะ หมู่บ้านด้านในค่ะ โดยเฉพาะหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ได้รับผลกระทบหนักค่ะ บ้านเรือนประชาชนนะคะ ต้องอยู่ในจมอยู่ใต้น้ำนะคะ รวมถึงมีระดับน้ำนั้นสูงกว่า 2 เมตรค่ะ ทหารจากมณฑลทหารบกที่ 23 เข้าขนย้ายทรัพย์สินของชาวบ้านที่ยังติดค้างอยู่ภายในหมู่บ้านจัดสรรแห่งที่ 1 และชาวบ้านท่าพระเนาที่ต้องการอพยพออกมาจากหมู่บ้าน หลังจากมวลน้ำชีได้เอ่อล้นตลิ่งและไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะนับว่าเป็นวันที่ 3 ที่ระดับน้ำในหมู่บ้านนั้นท่วมสูงและยังทรงตัวค่ะ ชาวบ้านท่าพะเนาคนนี้ค่ะบอกว่าแม้ว่าจะได้รับการแจ้งเตือนและได้มีการเตรียมความพร้อมในการรับมือค่ะ แต่จากปริมาณน้ำที่มากก็ทำให้ต้องขนย้ายทรัพย์สินและย้ายบ้านหนีถึงรอบนี้นะคะ ก็เป็นรอบที่ 4 ใน 3 วันนี้แล้วค่ะ
เห็นว่าน้ำมันยังแห้งอยู่เราก็เตรียมการไม่ใช่ว่าไม่เตรียมเราก็รีบขนของออกมามาอยู่บ้านเช่าหลังที่หนึ่งพอหลังที่หนึ่งมามันก็ตามมาท่วมหลังเช่าที่หนึ่ง จากนั้นเราก็เห็นว่าหลังที่หนึ่งเอาไม่ไหวแล้วเราก็ขนย้ายไปเช่าบ้านหลังที่สองพอหลังที่สองน้ำก็มาท่วมหลังที่สองอีกเฮ้ยเราขนวันหนึ่ง3 รอบอะครับเหนื่อย
ส่วนภาพมุมสูงภาพนี้ค่ะ สะท้อนให้เห็นถึงที่ตั้งของชุมชนในหมู่บ้านท่าพระเนาที่ถูกลายล้อมด้วยน้ำจำนวนมากที่เอ่อล้นเข้ามาในพื้นที่ค่ะ ซึ่งตลอด 3 วันที่ผ่านมานะคะ ท้องถิ่นก็ได้พยายามขอความร่วมมือประชาชนให้ออกจากบ้านโดยเฉพาะในหมู่บ้านจัดสรรเพราะว่าอุปสรรคสำคัญในการเข้าไปช่วยเหลือก็คือกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว ซึ่งการใช้รถยกสูงก็เป็นช่องทางช่วยเหลือทางเดียวนะคะ ที่จะนำไปขนย้ายทรัพย์สินได้ เพราะว่าไม่สามารถนำเรือเข้าไปได้ค่ะ โดยนายกเทศมนตรีตำบลท่าพระนะคะ บอกว่าหลังจากนี้นะคะ ระดับน้ำเนี่ยก็จะทรงตัวแล้วก็ต้องเฝ้าระวังพายุลูกใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
คือตอนนี้เรากำลังพยากรณ์กำลังดูว่าพายุลูกที่จะเข้ามาวันที่ 11 ถึง 16 นะครับ ทิศทางของพายุจะเป็นอย่างไร เพราะว่าถ้ายิ่งมาเติมน้ำเข้ามาเนี่ยก็ทำให้การบริหารจัดการนี้ยากขึ้นครับ
การอพยพชาวบ้านการช่วยเหลือ เป็นไปยังไงบ้างครับตอนนี้
การอพยพของคนในชุมชนนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเก็บตกของหมู่บ้านสุภาลัย เพราะว่าทางผู้ที่อยู่อาศัยนะครับ เราขนย้ายคนออกมาหมดแล้ว ที่แสดงความจำนงที่อยากออกมานะครับ แล้วก็ในส่วนของ รถจักรยานยนต์ รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะมีชาวบ้านเนี่ยค่อยๆขนย้ายทยอยออกมานะครับ วันนี้ก็เป็นการเก็บตก
จังหวัดขอนแก่นอยู่ในพื้นที่รับน้ำต่อจากจังหวัดชัยภูมิ ถือว่าเป็นลุ่มน้ำชีตอนกลาง มวลน้ำได้เอ่อล้นตลิ่งตลอดแนวริมแม่น้ำชี กระทั่งเข้าสู่เขตเมืองขอนแก่นตั้งแต่ต้นสัปดาห์ค่ะ ปัจจุบันนะคะมีพื้นที่ที่ติดลำน้ำชีในเขตอำเภอเมืองขอนแก่น 6 ตำบล ก็คือตำบลท่าพระ ตำบลเมืองเก่า ตำบลดอนหัน ดอนช้าง บ้านว่า และตำบลพระรับนะคะ ที่ได้รับผลกระทบตามลำดับ โดยสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมขังในเขตเทศบาลตำบลท่าพระจุดนี้นานนะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากลักษณะทางกายภาพของลำน้ำชี โดยเฉพาะจุดสะพานข้ามลำน้ำชีค่ะ ที่มีลักษณะเป็นคอขวดนะคะ อัตราการไหลของน้ำก็จะอยู่ที่ประมาณ 48 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน แต่มวลน้ำที่ไหลผ่านตอนนี้นะคะ ที่มีมากกว่า 114 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ นั่นก็เท่ากับว่ามวลน้ำอีกกว่า 60 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนั้น ก็ได้เอ่อล้นตลิ่งแล้วก็ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนอย่างที่เห็นอยู่อย่างนี้นะคะ ค่ะ คุณพรวดีคุณจีรัชตาคะซึ่งการแก้ไขปัญหาน้ำที่เข้าท่วมในเขตอำเภอเมืองขอนแก่นตอนนี้ พื้นที่รับน้ำต่อไปนั่นก็คือเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลพระรับค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะไหลเข้าสู่เขตจังหวัดมหาสารคามค่ะ ตอนนี้จังหวัดขอนแก่นเองนะคะ ก็ได้มีการประสานไปที่สำนักงานชลประทานที่ 6 เพื่อที่จะติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำนะคะ ที่บริเวณเขื่อนมหาสารคาม แล้วก็เร่งผลักดันน้ำจากเขตของจังหวัดขอนแก่นเข้าสู่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณกัญญารัตน์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ